โซเชียลแห่แชร์คลิปบันไดผีเดินเองได้ หลอนหรือหลอกคุณตัดสิน ก่อนไปรับชมคลิปนี้ ต้องบอกก่อนว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด็ดขาดเตือนแล้วนะ โดยคลิปดังกล่าวเป็นคลิปบันไดผีสุดเฮี้ยนเดินได้เอง เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดภายในโกดังเก็บของแห่งหนึ่ง เผยให้เห็นบันไดผีสุดเฮี้ยนที่จู่ๆก็ขยับเองได้ หรือว่าในห้องนี้จะมีพลังงานบางอย่างที่ตามองไม่เห็นกันนะ ไปชมคลิปกันจ้า
Di bagian si Parul di si Ciwong ya banyak.
Parul Ciwong da tanggal dua.
Heh. Ketika ini.
Dosa saha?
ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากกระปุก ดอท คอม ด้วยค่ะ